มาดูความคืบหน้าของคดีนางสรารัตน์นะครับหรือว่าแอมซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนรวมถึงข้อหาลักทรัพย์ด้วยนะครับคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาระบุนะครับว่าสำหรับคดีแอมไซยาไนด์ตอนนี้พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก2รายทำให้ยอดตอนนี้ปรับเพิ่มเป็น13คนที่ต้องสงสัยถูกวางยานะครับส่วนเรื่องของจิตเวชในมุมนี้ก็เตรียมประสานข้อมูลการรักษาจากสถาบันกัลยาณ์ราชนครินทร์ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ที่ห้องสอบสวนสโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีที่นางสรารัตน์หรือแอมผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและข้อหาลักทรัพย์หลายสิบรายโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบสวนสืบสวนพบผู้เสียชีวิตอีก1รายเป็นผู้หญิงอาชีพก็คือเป็นโฟร์แมนอายุยังไม่เยอะในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อจังหวัดนครปฐม สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2563 นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าภายในอพาร์ตเมนต์แต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าเพิ่งจะปรากฏข้อเท็จจริง โดยหญิงสาวรายนี้รู้จักกับแอมส่วนสาเหตุการตายขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลโดยยังคงเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินครับแล้วก็อยู่ระหว่างค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย ส่วนผลชันสูตรพลิกศพขอระยะเวลาหลังจากนี้อีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ด้านกรณีของอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ เบื้องต้นเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าแม้จะหย่ากับนางแอมแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาตามปกติ โดยฝ่ายผู้หญิงขอกลับมาอยู่ด้วย ส่วนเรื่องลูกในครรภ์จากนี้ก็จะไปตรวจ DNA ด้วยว่าเป็นลูกของใครซึ่งคำให้การเบื้องต้นค่อนข้างเป็นประโยชน์นั่นเองครับ ส่วนอีกรายที่เจ้าหน้าที่ติดตามตัวมาสอบปากคำก็คือคนสนิทของนายแด้นะครับหรือว่านายกอฟซึ่งพยานคนนี้เป็นพยานปากสำคัญเพราะว่าให้การยืนยันว่านางแอมเนี่ยฆ่านายแด้จริงๆ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดคำให้การของนายกอฟตนขอสรุปทีหลังแต่ยืนยันนะครับว่านางแอมเป็นคนฆ่านายแด้โดยเป็นการฆ่าเพราะว่าเรื่องเงินเป็นหลักส่วนเรื่องขวดยาที่แอมฝากไว้กับนายกอฟขณะนี้ผลตรวจยังไม่ออกนั่นเองครับ ขณะเรื่องที่เจ้าตัวอ้างว่าเป็นจิตเวชนั้นคือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดเผยข้อมูล
ค่ะ
ว่าเคยเข้ารับการรักษานะครับเรื่องของอาการจิตก็คือ5ปีก่อน 5ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ถูกคุมขังตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะให้แพทย์มาดูแล
อืม
แล้วก็มาคอยดูนะครับว่ามีปัญหาเรื่องของจิตเวชจริงหรือไม่แล้วก็มากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับซึ่งในมุมนี้นะครับได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปประสานเอาประวัติการรักษากับทางสถาบันกัลยาณ์ราชนครินทร์เพื่อที่จะดูรายละเอียดว่าเป็นโรคจิตเภทในขั้นใดมีการเริ่มรักษาเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนอกจากนี้ก็จะโทรศัพท์เพื่อพูดคุยกับนายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อสอบถามข้อมูลถ้อยคำที่ผู้ต้องหาให้กับทางทีมสุขภาพจิตด้วยนะครับเพื่อนำมาประกอบกันต่อไป นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังยืนยันด้วยว่าตอนนี้มีนางการติมาหรือว่าปลาอายุ 36 ปีเพียงรายเดียวที่รอดจากการถูกวางยาส่วนเหยื่อที่จังหวัดกำแพงเพชรและที่จังหวัดขอนแก่นไม่ใช่เคสของนางแอมไซยาไนด์นี้ครับ
ก็เรื่องแอมนะครับนะก็ความก้าวหน้าของคดีนะครับ
บวก 16 จบที่
ขณะนี้ หลังจากเมื่อวานนะครับนะเราได้สอบสวนสืบสวนก็วันนี้พบ ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายเป็นรายที่ 13 นะครับในพื้นที่ของโพรงมะเดื่อสภ.โพรงมะเดื่อจังหวัดนครปฐมนะครับนะก็เหตุเกิดเมื่อปี 63 นะแล้ววันนี้ก็ติดตามตัว ทั้งรองผู้กำกับนะครับก็เชิญตัวรองผู้กำกับซึ่งเป็นสามีของ แอมเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะก็เจ้าตัวก็ยอมรับว่ายังอยู่กินกันอยู่ปกตินะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ติดตามตัว คนสนิทของนายเต้หรืออะไรที่นายแด้ที่เป็นสามีใหม่นะครับนะซึ่งนายแด้ก็ให้การยืนยันนะครับชัดเจนอยู่แล้วว่า รายตัวแอมเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พยานฐานก็มัดขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวหลังจากวันนี้หลังจากขณะนี้แถลงข่าวเสร็จเดี๋ยวผมจะประชุมต่อนิดนึงนะครับนะว่าคดีไหนสามารถออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะฮะจะได้ไปแจ้งข้อกล่าวหาหรือจะได้ไปอายัดตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าของคดีส่วนเรื่องที่เจ้าตัวเป็นโรคจิตนะครับวันนี้ได้มอบให้ รองผู้การลงไปเอาประวัติมาแล้วนะครับว่าเป็นโรคจิตตรวจอยู่ที่ไหนเป็นโรคจิตขั้นตอนไหนอยู่แค่ไหนนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับนะวันนี้ก็ฟังจากทิบดีราชทัณฑ์นะครับผมก็ฟังจากข่าวเหมือนกันยังไม่ได้โทรคุยกับท่านนะครับ นะก็เดี๋ยวจะโทรคุยกับทิบดีอายุธเขานะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าของคดีนี้นะครับ นะ ก็คิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกสักระยะหนึ่งนะครับนะหลังจากที่ทราบเหตุแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในขณะนี้นะครับนะที่สื่อ ติดตามอยู่นะครับ
สำหรับรายนี้ก็มีพยานให้การว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนแนะนำ ผู้ตายเนี่ยให้รู้จักกับพยานครับก็เดี๋ยวกำลังสอบอยู่ครับ ครับก็ ตรวจสอบย้อนหลังนะครับก็เสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักนะครับอายุก็ยังไม่มากนะครับก็มีความรู้จักสนิทสนมกับตัวผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับแต่ส่วนสาเหตุการตายเนี่ยเดี๋ยวอยู่เพิ่งทราบเมื่อเช้าอยู่ระหว่างขยายผลครับก็เดี๋ยวกำลังขยายผลอยู่ครับเดี๋ยวกำลังเพิ่งได้ข้อมูลฮะเพิ่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่งทราบตัวครับ
ความสัมพันธ์ที่เขามีต่อกันก็เป็นเรื่องเงินเรื่องแชร์อะไรอย่างนี้แบบนี้เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องกู้ยืมเงินครับกู้ยืมเงิน
มีลักษณะเรื่องของน้ำลายฟูมปากมือเขียวตาเขียวอะไรไหม
ก็เป็นเหตุปี 63 อยู่ระหว่างค้นหาพยานหลักฐานนะครับเพราะภาพถ่ายก็คงจะมีการถ่ายไว้เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีครับ
มีการชันสูตรศพนี่ไหมตายที่
ครับอันนี้มีการชันสูตรศพครับมีการส่งผ่าตรวจพิสูจน์เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ครับ
แล้วผลชันสูตรเบื้องต้นทราบหรือยังครับว่าสาเหตุจากอะไรฮะ
เดี๋ยวต้องขอเวลาอีกนิดหนึ่งฮะเดี๋ยววันนี้คงทราบความมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
แล้วเราจะทราบได้ไงครับว่าแอมเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้ครับ
ก็เดี๋ยวต้องขยายผลในทางสืบสวนครับ
เป็นห้องพักหรือบ้านพักที่เสียชีวิตนะ
ก็เป็นห้องเช่าเป็นเหมือนลักษณะอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยครับครับผม
เป็นอาชีพอะไรนะผู้เสียชีวิต
เป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างครับ
โฟร์แมน
ครับแต่เป็นผู้หญิงนะครับครับผู้หญิง
เขารู้จักกันนานหรือยังครับกับแอมอะครับ
ก็รู้จักกันตั้งแต่ปี 63 ครับ
กี่เดือนฮะ
ก็ระยะเวลาที่มันเป็นตัวเลขชัดเจนยังขอสอบพยานอีกนิดนึงนะครับครับ
คืออย่างนี้นะฮะ คือ ประเด็นหลักเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงมองว่าเสียชีวิตเพราะแอมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ติดต่อกับแอมอยู่ นะครับแล้วก็เจ้าตัวก็มีเรื่องเงินทองกับแอมอยู่นะครับแล้วก็ค้ำประกันเงินให้แอมนะค้ำประกันเงินกู้ให้แอมเพราะฉะนั้น มันมีความเชื่อมโยงอยู่ตรงนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับเดิมเนี่ยญาติเขาก็มองว่าเป็นการตายโดยหัวใจวาย นะฮะเป็นการตายโดยปกติเขาไม่ติดใจแต่พอเขามาดูอีกทีหนึ่งนะวันนี้ต้องคิดง่ายๆว่าต้องฝากนะครับว่า ญาติใครก็ตามนะครับที่พบว่า ลูกหลานตัวเองเนี่ยเสียชีวิตโดยไม่มีสาเหตุแล้วก็ไปเกี่ยวข้องเรื่องการเงินกับแอมนะครับขอให้มาติดต่อที่ผมได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้ นะครับนะขณะนี้เราก็รอการติดต่อแต่ว่า ส่วนที่เราสอบไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีความก้าวหน้าตอนนี้ก็สอบรองผู้กำกับนะก็ให้การที่เป็นประโยชน์หลายส่วนนะฮะ แต่บางส่วนผมต้องขออนุญาต ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเดี๋ยวขอให้เรา รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วยังไงผมต้องแถลงปิดคดีแน่นะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งรัดดำเนินการอยู่ นะครับ ส่วนเมื่อวานที่ค้นบ้านนะครับเราก็เจอ หลอดยานะครับนะหลอดยาก็ส่งไปให้สวทตรวจนะครับก็เดี๋ยวดูผลการตรวจว่าเป็นหลอดยาเนี่ยมีไซยาไนด์ไหม แล้ววันนี้ขณะนี้กำลังเข้าค้นร้านโชห่วย นะฮะอยู่ซึ่งเรามีข้อมูลว่าเป็นร้านที่มีการ รับของส่งของกันก็คือรับไซยาไนด์ นะครับนะวันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะฮะว่าเราก็เล่นกันทุกวันนะครับนะเมื่อเช้าก็ได้ตัวพยานปากสำคัญมานะซึ่งเป็นคนที่ยืนยันว่าแอมเนี่ยเป็นคนที่ วางแผนลงมือฆ่าตัวแด้นะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้สื่อจะวันนี้ก็จะเห็นได้นะครับสื่อจะเห็นได้ว่า บางศพเนี่ยนะถึงแม้ว่าไม่ได้ผ่าชันสูตรก็ไม่ใช่เรื่องที่หนักใจนะครับเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยง นะครับ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันนะครับผมก็ต้องเรียนว่า หลักฐานต่างๆวันนี้เราก็ต้อง ร้อยเรียงกันให้ได้ทั้งหมดนะครับนะเพื่อจะเอาผู้ต้องหาไปลงโทษในชั้นศาลให้ได้นะครับนะก็ไม่น่าที่จะหนักใจอะไรนะครับ
เขาให้การอะไรอะท่าน
นะครับผม ครับ
ที่เป็นลูกน้องคุณแด้นะให้การว่าคุณแอมฆ่ายังไงนะท่าน
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวรายละเอียดขอเป็นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังทีหลังนะเอาไปว่า ผมให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะฮะว่า เขาให้การว่า แอมเนี่ยเป็นคนวางแผนฆ่าแด้นะครับนะ เพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคนที่ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็พูดให้เขาฟังว่าจะต้องมาลงมืออย่างนี้อย่างนี้นะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยผมขอไว้ในสำนวนก่อนนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ผมได้สอบสวนสืบสวนนิดหนึ่งนะฮะครับผม
ฆ่าจากเรื่องเงินประกันหรือว่าฆ่าจากเรื่องว่าแด้เนี่ยมามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องเงินของ
ก็เป็นเรื่องเงินเป็นหลักนะฮะก็เรื่องเงินเป็นหลักนะครับนะก็เป็นเรื่องเงินเป็นหลักทั้งหมดเป็นเรื่องเงินทั้งหมด คือฟังอย่างท่านผู้การเกียรตินะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่านิติเวชยืนยันว่าเป็นไซยาไนด์นะครับนะแต่ว่าการยอมค่าสำนวนเนี่ยเราต้องส่งไปตรวจนิดหนึ่งนะฮะ นะแต่หมอนิติเวชยืนยันว่าเป็นไซยาไนด์เป็นตัวเดียวกับที่พบในศพนะฮะ ครับผม
โอกาสที่จะมีการออกหมายจับเพิ่มอีก 2-3 คนมีความเป็นไปได้ไหมท่าน
ก็มีความเป็นไปได้ครับ
ในส่วนตรงนี้เป็นคนใกล้ชิดส่วนไหนฮะ
ก็เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนี้ก่อนเดี๋ยวตอบไปได้ผิดนะ นี่กำลังไล่ข้อมูลอยู่นะครับนะยังไงถ้าเกี่ยวข้องใครผมต้องออกหมายจับแน่นะครับ ออกหมายว่าพอให้กินยาสมุนไพรใช่ไหมครับของลาลาบุรีพอหลังจากกินไป20 นาทีก็มีอาการมือหนัก มือชามือหนักหายใจไม่ออกแล้วก็หัวใจหยุดเต้น น่าจะเป็นปริมาณมากนะครับ นะฮะประมาณ20 นาทีเองนะครับนะ
ท่านขออนุญาตเพิ่มเติมกรณีของสารวัตรปูที่เราได้ผลชันสูตรมาว่าพบไซยาไนด์ในเลือดนะคะณตอนนี้เนี่ยเรามีแนวทางที่จะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับทางแอมหรือยังคะ
ครับ ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับแล้วนะครับในคดีนี้
ข้อหาอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดนะครับ นะเดี๋ยวต้องไปอายัดตัวผู้ต้องหานะครับ นะ คือตัวแคปซูลผมยังไม่เห็นนะนะครับก็จะมาดูตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันนะครับ
รองผู้กำกับนี่ตกลงแล้วหย่าหรือไม่หย่าครับ
อย่าแต่รับแต่ให้แต่รับว่ายังอยู่ด้วยกัน อย่าจริงแต่รับว่ายังอยู่ด้วยกัน
เพื่อ
ก็ผู้หญิงกลับมาอยู่ด้วยเขาก็คุยกันจบเขาก็อยู่ด้วยกัน นะครับแต่ตอนนี้กำลังไล่อยู่ว่าเกี่ยวข้องไหม นะครับ
อยู่ด้วยกันในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในฐานะฉันสามีภรรยา
ฉันมีภรรยาใช่ใช่ใช่
ถึงแม้น้องแอมจะ มีลูกก็ตามใช่ไหมมีการพูดคุยกัน หลังจากที่คุณแด้เสียชีวิต
ใช่ทีนี้อย่างนี้ คือในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ยลูกเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องตรวจด้วยว่าเป็นลูกใคร
ตรวจ
นะฮะตรวจ DNA ใช่ใช่ใช่ตรวจ
DNA
DNA นะครับนะ วันนี้เรากำลังค้นอยู่วันนี้เรากำลังค้นอยู่นะ วันนี้บ้านพี่สาวเป็นร้านขายของชำเรากำลังเข้าค้นอยู่นี่กันอันนี้กำลังเข้าค้นอยู่ ครับครับ เดี๋ยวรอผลการค้นนี่ว่าเจออะไรบ้าง
บ้านพี่สาวเป็นร้านขายของชำอันนี้คนละคนกับร้านขายยาหรือว่าคนเดียวกัน
นะ คืออย่างนี้เดิมเขาบอกเป็นร้านขายยานะแต่ว่าไม่ใช่เป็นร้านขายของชำ นะแต่ว่า จุดรับส่งเนี่ย มีข้อมูลว่าเขาส่งยาที่นี่ นะครับ
แล้วแต่ยังเป็นเภสัชกรอยู่ไหมคะหรือว่าไม่ใช่เหมือนกัน
เป็นเภสัช อ๋อเดี๋ยวต้องมาดูก่อน เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะครับยังฮะยังแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบผลนะครับ นะเดี๋ยวต้องให้สวทตรวจยืนยันนิดหนึ่งนะฮะครับ
ตอนนี้ท่านพอทราบหรือยังครับว่าไซยาไนด์เนี่ย เอามาจากไหนแล้วตัวแอมเนี่ยเรียนรู้การใช้ปริมาณในการทำวางยากับเหยื่อทำให้เหยื่อเนี่ย มีโอกาสที่เสียชีวิตหลังจากที่เข้าไปแล้วแบบเนียนๆเนี่ยเขาไปเอามาจากไหนใครสอนเขา
เนี่ยเดี๋ยววันนี้กำลังค้นบ้านพี่สาวอยู่กำลังซักปากคำพี่สาวอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้จะรู้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวข้อมูลหลังนี้เดี๋ยวต้องทราบรายละเอียดนะครับนะเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
ไซยาไนด์เป็นลักษณะผงหรือเป็นน้ำฮะ
ก็เป็นน้ำ นะครับ
ที่ร้านขายของชำเนี่ยเป็นการขายไซยาไนด์ทั่วไปหรือว่าเอามีไว้เฉพาะ
ยังไม่ทราบว่าขายทั่วไปหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ชุดทำงานกำลังเข้าค้นอยู่นะฮะเดี๋ยวให้เขาได้ข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วไปเอามาจากไหนพอทราบไหมฮะ
ครับ ยังไม่ทราบตอนนี้นะครับตอนนี้เราไม่ทราบ
ตัวพี่สาวให้ความร่วมมือไหมกับกรณีที่
ตอนนี้เรากำลังซักปากคำพี่สาวอยู่นะครับที่โพธารามตอนนี้ นะครับเขาอยู่ในพื้นที่ของโพหักนะฮะก็จังหวัดราชบุรีนั่นแหละนะครับ
ท่านครับย้อนกลับไปเหยื่อรายที่13นิดนึงครับเหยื่อรายที่13เนี่ยตกลงว่ามีการผ่านการชันสูตรสำหรับ ของพนักงานแยกทางไหมครับ
มีการชันสูตรตามกระบวนการ
มีการชันสูตรแล้วครับ
มีการชันสูตร
ครับ
แล้วญาติเขาไม่ติดใจสาเหตุใช่ไหมครับ
เขาแรกๆเขาไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเขานึกว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเฉยๆ นะเดี๋ยวผลชันสูตรต้องเอาจากหมอเดี๋ยวกำลังให้ประสานอยู่ นะครับนะแล้วเดี๋ยวต้องมาดูทั้งหมดนะครับ
นอกเหนือตาย13ศพแล้วเนี่ยแล้วในส่วนที่รอดเนี่ยตอนนี้มีคุณปาหนึ่งท่านและมีนอกเหนือจากคุณปาเนี่ยมีรายอื่นไหมท่าน
ตอนนี้ยังไม่มีครับมีรายเดียว นะตอนนี้มีรายเดียว
ที่ขอนแก่นหรือว่าที่กำแพงเพชรอะไรนี่ยังไม่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ นะซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับตอนนี้มีเพียงรายเดียว นะ
ท่านคะขออนุญาต
ครับ
พื้นที่นครปฐมที่ก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่ามี3ศพที่ผ่านการชันสูตรเราได้ของสุวรรณภูมิมาแล้วอีก2ท่านเราได้มาหรือยังคะ
ยังครับยังกำลัง รอรายงานผลแพทย์อยู่นะครับนะ
ท่านคะในเรื่องสุขภาพจิตของคุณแอมที่บอกว่าจะประสานกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะตรงนี้เราต้องประสานไปยังสถาบันกัลยาณ์ด้วยไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาที่สถาบันกัลยาเลยตอนนี้ให้คนไปเอาแล้ว
แล้วประเด็นที่จะคุยกับทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ก็ผมจะโทรสอบถามเรื่องข้อมูลก็เฉยๆนะฮะแต่ว่าหลักเนี่ยต้องไปเอาจากสถาบัน นะครับถึงจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าเขามีอาการทางจิตยังไงแล้วเขาขาดการรักษายังไงนะสถาบันจะตอบได้นะครับครับผม
แล้วสิ่งที่เขาอ้างว่าเขามีอาการป่วยเนี่ย สามีรู้ไหมเป็นรองผู้กำกับว่าเขาภรรยาตัวเองมีอาการ
อ๋อสามีเขาไม่รู้ เขาบอกไม่รู้
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยสามีรู้ไหม
คืออย่างนี้ตัวสามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมดนะเพื่อมาจะมาซักค้านเขานะครับนะตอนนี้กำลังสอบอยู่นะครับ นะก็เดี๋ยวขอเวลาให้ทำงานนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวข้อมูลจะได้มากกว่านี้นะครับนะ ก็ไม่หนักใจหรอกครับนะเพราะว่าคืออย่างนี้ คือหลักการเนี่ยนะครับนะถ้าเป็นอาชญากรรมเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยนะครับยังไงก็ไปไม่รอดหรอกครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่สักพักเดี๋ยวก็เจอนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่หนักใจนะครับนะครับผม
โทษครับแล้วรองผู้กำกับท่านนี้ทิ้งร่องรอยไว้บ้างไหมครับ
นี่เนี่ยเรากำลังตรวจสอบอยู่นะทั้งการใช้โทรศัพท์ความเชื่อมโยงต่างๆนะเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับนะเราจะได้เอาตัวนี้มาซักค้านก็ได้ นะครับก็เดี๋ยวเราต้องดูจากสถาบันก่อนนะว่าเขาป่วยระดับไหนป่วยแค่ไหนนะครับนะ ครับเชิญครับ
ย้อนไปที่คุณแอมครับคุณแอมเขาทำอาชีพอะไรเหรอครับ
แอมเนี่ยเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง นะก็ขายของเนี่ยทำประกันอะไรไปเรื่อยแหละนะครับนะก็มีหลักแหล่งอ่ะไม่มีอาชีพอะไรที่เป็นหลักแหล่งเลยนะครับนะก็ทำประกันเนี่ยก็กู้หนี้ยืมสินเป็นเท้าแชร์อะไรไปเรื่อยนะครับนะครับก็มันถึงได้มีปัญหาอย่างนี้นะครับนะก็เดี๋ยว ผมกำลังดูทั้งหมดอยู่นะครับว่าความเชื่อมโยงเนี่ยนะครับใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับนะก็พยายามทำอย่างรวดเร็วนะครับนะ
ตัวแอมนี่มีเงินหมุนเวียนในบัญชีมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
กำลังตรวจสอบบัญชีอยู่นะครับขอบัญชีธนาคารตอนนี้นะครับ มี 2-3 บัญชีนะครับนะครับผม
ชื่อแอมเลยหรือว่ามีผู้ร่วม
ของชื่อเขาเลยนะครับ
นะครับรถตกลงรถฟอร์จูเนอร์ที่เขาขับวันที่ถูกจับกุมนี่ เป็นรถของใครฮะ
เดี๋ยวผมเช็คกองปราบอีกทีแต่เห็นผู้การอังกฤษบอกเป็นรถที่ศูนย์ทะเบียนมานะครับ แอมเห็นบอกว่าไม่มีรถนะครับนะ ก็ต้องแจ้งเพิ่มเติมนะครับเพราะถ้าแพทย์ยืนยันมาอย่างนี้ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงต้องไปแจ้งเพิ่มเติมอยู่แล้วเรื่องหมายจับอีกหมายหนึ่งนะของนครปฐมนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับ นะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ นะครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะฮะเพราะข้อมูลต่างๆกำลังเข้ามานะครับเพราะเราก็แบ่งงานกันไปนะครับนะ
แล้ว สามีที่เป็นรองผู้กำกับคุณแอมเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าคุณแด้ตายเนี่ย
เขาทราบอยู่แล้วว่าแด้ตายนะครับ
คุณแอมเล่าให้ฟังหรือไงฮะ
ครับเขาทราบจากแอมครับ ว่าแด้เสียชีวิตนะครับ
แล้วเขาได้คุยกันไหมว่าเรื่องอะไรฮะว่าเสียชีวิตจาก
เขาตอนนี้กำลังสอบอยู่ตอนนี้ยังสอบไม่เสร็จนะเดี๋ยวขอให้ผมได้ซักนิดหนึ่งนะฮะ นะครับผม เดี๋ยว ต้องขอเวลาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับนะเพราะตอนนี้ก็พยายามเร่งกันอยู่ทุกส่วนนะครับนะทั้งผมทั้ง ทีมสืบสวนสอบสวนนะครับนะ ก็มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมต้องเรียกเขามาสอบให้เร็วนะครับก็ถึงต้องเอาเขามาสอบวันนี้นะครับนะนี่เดี๋ยวผมนัดไว้บ่าย 3วันนี้ก็เพิ่งมานะครับนะยังสอบยังเพิ่งเริ่มสอบเองนะครับนะ ก็เขาจะให้การอะไรเขาให้การได้หมดนะครับถ้าเขาให้การไม่จริงก็เป็นให้การเท็จนะครับข้อหาแรกก็ต้องมาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมีพยานฐานเพียงพอที่จะซักปากคำเขานะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดอื่นเดี๋ยวให้ผมได้รวบรวมก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว